กด record แล้วใช่ไหมมิกกี้ดูดิมันวิ่งอยู่หรือเปล่า อ่ะ จริงมันยัดอีกอันหนึ่งมาได้บนเห็นไหมเห็นหมดในนี้ไหม เห็นหมดไหม
ซูมก่อน ซูมก่อน
ไม่ต้องซูมอยู่เฉยๆลูก ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น
ดูเฉย
อยู่เฉย
นี่เนาะอ๋อ มันแพ็คแพ็คอีกไม่ได้เนี่ย มันเต็ม มันทะลุ นี่นะเต็มนะอ่ะนับ อ่ะ
ๆอะไรอ่ะ
อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆแกะกระดาษเฉยๆหนึ่งสองสาม
ๆให้กล้องมันถูกหน่อยกี้
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ให้กล้องมันส่องไปตรงนู้น
อ่ะ
สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้าอ่ะนี่ยี่สิบห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้าอ่ะแมสผู้ใหญ่ยี่สิบห้า
มีของเด็กด้วยอ่ะ
สิบห้าครบ
เดี๋ยวของเด็กแป๊บนึง
เมตรผู้ใหญ่ยี่สิบห้า หากระดาษมาเจาะ
กีไปทำแกล้งคุณครูได้แล้ว
อันหนึ่ง
นี่เราคอยไปทุบ
เอาก็กี่เคยทำแล้วแค่เอาค้อนมาทุบ
นับดูกี่อัน
หนึ่ง
เออ
สอง
เออห้ามทำแบบนี้อีก
สาม สี่ห้า
อืม
หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
สองใช่ไหมสิบสามสิบสี่เอ้าไม่ได้สิบสี่
สิบสี่กัน
ร้อย
อ่าเดี๋ยวนับก่อน
อ่านับนี่กันสิบสี่
หนึ่งสองสามสี่
ลายเด็กก็มีเยอะเนาะ
ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
ดูต้องมา ไปกินดอก
สี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดเอาเอากล่องมาผมให้กลุ่มเฮาอีก เดี๋ยวนะ อย่าเพิ่งขยับไปมานะมามีขอลองนะ
อยู่เฉยๆก่อน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก สิบหกอัน อันนี้สิบหกอัน อันนี้มีกี่อัน
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม
สิบสาม
ขาดสอง นี่มีสิบห้า
สิบหก
ว่า
ขาดสาม
มา
สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด อันนี้สิบแปด อันนี้ยี่สิบห้า บวกกันได้เท่าไหร่วะ
สิบแปดกับยี่สิบห้า
สาม
สามสิบสี่สิบสาม
สี่สิบสามเออสี่สิบสาม ตอนแรกตาบอกว่าสี่สิบเอ็ด แต่ว่านี่ขาดอีกสาม
ขาดกล่องสามกล่องใช่ไหม
อ่ะโอเค ไม่กี่วางเลยค่ะ